สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับครูดาวัลย์นะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสระโอนะคะ สระโอ อ่านออกเสียงว่า โอ นะคะ สระโอ จะมีเสียงยาว และเขียนไว้ด้านหน้าของพยัญชนะต้นนะคะ ตัวอย่างคำที่ผสมสระโอนะคะ เช่นคำว่าโต โบ โจ เด็กๆสังเกตสิคะ ที่เป็นตัวสีแดงก็คือสระโอนั่นเองนะคะ ส่วนสีดำคือพยัญชนะต้นนะคะ มาฝึกอ่านสะกดคำกันดีกว่าค่ะเด็กๆ คำแรกนะคะ คำว่าโต จะสะกดว่า ตอโอโต เราพูดตอก่อนนะคะ แล้วพูดโอทีหลัง นั่นคือการสะกด แต่เวลาเขียนต้องจำดีๆ สระโอจะต้องอยู่หน้าพยัญชนะต้นนะคะ เอ๊ะ แล้วคำว่าโตนี่มีความหมายว่ายังไงนะ เด็กๆช่วยคุณครูคิดและตอบมาหน่อยค่ะ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ คำว่าโตก็คือ มีขนาดใหญ่กว่าเมื่อเรานำมาเทียบกันนั่นเองนะคะ เช่นจากในภาพที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดู นี่เป็นภาพตานะคะ ก็คือตาโตนะคะ เราอาจจะเทียบว่าน้องมีตาโตกว่าพี่ก็ได้นะคะ ต่อไปคำว่าโบค่ะ คำว่าโบสะกดว่า บอโอโบ นะคะ เอ๊ะ แล้วคำว่าโบหมายถึงอะไรจ๊ะเด็กๆ ว้าว เก่งมากค่ะ คำว่าโบ ก็คือเชือกหรือริบบิ้นที่ผูกเป็นสองห่วง คล้ายกับหูของกระต่ายนั่นเองนะคะ แล้วผูกไขว้กันเป็นเงื่อนกระตุกนะคะ จากภาพที่ครูนำให้ดูนะคะ มีโบนะคะเด็กๆ เรามาสะกดคำต่อไปค่ะ คำว่าโล นะคะ โลสะกดว่า ลอโอโล นะคะ อาจจะหมายถึงโลมานะคะ โลมาไม่ใช่ปลานะคะ โลมาเป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีรูปร่างคล้ายปลานะคะ แต่โลมาไม่ใช่ปลานะจ๊ะ คนเก่งของคุณครู ต่อไปนะคะ มาดูอีกคำหนึ่งค่ะ คำนี้อ่านว่า โถ สะกดว่า ถอโอโถ นักเรียนดูในภาพเลยนะคะ คำว่าโถ ก็เป็นภาชนะก้นลึกนะคะ อาจจะทำด้วยดินเผาก็ได้ จากแก้วก็ได้ พลาสติกก็ได้ โลหะก็ได้นะคะ จะมีปากกว้างมีฝาปิดนะคะ จากภาพโถที่คุณครูนำมาให้ดู เป็นโถใส่น้ำผึ้งหวานๆนะคะ เด็กๆ มาดูคำต่อไปค่ะ คำว่าโค สังเกตดีๆนะคะ ตัวสีแดงคือสระโอ ส่วนสีดำคือพยัญชนะต้นนะจ๊ะ อ้าว มาดูกัน โค สะกดว่า คอโอโค เอ๊ะ บ้านใครเลี้ยงโคบ้างเนาะ โคก็หมายถึงวัวนั่นเองนะคะ อ้าว เด็กๆ เรามาดูกันอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าโพนะคะ อย่าลืมสังเกตตัวสีแดง ตัวสีแดงก็คือสระโอนะคะ ตัวสีดำพอคือพยัญชนะต้น โพ สะกดว่า พอโอโพ เอ๊ะ แล้วโพหมายถึงอะไรได้บ้างเนาะ โพเป็นชื่อของต้นไม้นะคะ ซึ่งใบของต้นโพเนี่ยจะมีรูปร่าง เหมือนกับที่ครูนำมาให้เด็กๆดูในภาพนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ มาดูกันต่อไปนะคะ มาแล้วค่ะเด็กๆ ถึงเวลาสนุกของเด็กๆแล้วนะคะ เรามาเล่นปริศนาคำทายอะไรเอ่ยนะคะ แต่เด็กๆจ๋าอย่าลืมคำตอบจะต้องมีสระโอด้วยนะคะ เราไปกันเลยนะคะ ปริศนาคำทายข้อที่หนึ่ง อะไรเอ่ย สีเขียวผลกลม ดูชมข้างใน สีแดงสดใส เม็ดในเล็กดำ คิดคิดคิดเลยค่ะ โอเค เฉลยกันนะคะ นั่นก็คือ แตงโมนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆสังเกตสิคะ มีตัวสีแดงอยู่หรือเปล่า นั่นไง คุณครูเจอแล้ว ตัวสีแดงนั่นคือสระโอนะคะ ต่อไป เราไปดูปริศนาคำทายอีกข้อหนึ่งค่ะ เตรียมฟังดีๆนะคะ อะไรเอ่ย ชื่อสัตว์ตัวใหญ่ เขี้ยวแหลมคมคม ใครใครชื่นชม ฉันเป็นเจ้าป่าเอ้ย ให้เวลาคิดค่ะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเด็กๆคิดค่ะ เฉลยนะคะ ปริศนาคำทายข้อนี้คำตอบก็คือ สิงโตนะคะ เด็กๆสังเกตดูตัวสีแดงมีไหมเอ่ย อ้าวมาแล้วตัวสีแดงก็คือสระโอนั่นเองนะคะ แล้วเราไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน บ๊ายบาย